สวัสดีค่ะทุกคน เพราะว่ามาแล้ว มาแบบร่าเริงแจ่มใส มาอีกแล้วจ้ะ มาแบบมีความสุขเพลิดเพลิน มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม วันนี้มีนี่เลยจ้ะ มีจานเดียวเลย สตอผัดกุ้งหมูสับ พี่น้องน่ากินไหม อะไร โอ้ สเต็กเหลือ ของพี่มี่ พี่มี่เอาใส่จานไว้ นางเอามาคืน เดี๋ยวขอเอาไปใส่กล่องก่อนแป๊บนึง ขัดจังหวะแม่จริง แม่กำลังกินข้าว เอากล่องก็หาไม่เจออีกพี่น้องเอ้ย ไปแหละ ไม่ทิ้งจ้ะ ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพง พี่มี่กินเหลือครึ่งชิ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ แต่นางไม่ได้เป็นเดนอะไรนะ เดี๋ยวแม่ก็ทำอะไรรู้ไหม ตำน้ำพริกจ้ะ ตำมะม่วง เพราะมันเป็นหมูย่างใช่ไหม ประยุกต์ได้ เพราะว่าช่วงนี้ไม่จำเป็นอย่าทิ้งอาหาร แต่ก็ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ แพรไม่เคยทิ้งเลย มา ก็เก็บไว้กินไม่หมดก็แช่แข็ง แบ่งแช่แข็งเอาไว้จ้ะ แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลามันก็ได้หิวอยากกินเองอะไร อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำพริก สตอจ้ะพี่น้อง กุ้งเนี่ย หอมๆเลย แพรใช้วิธีอันนี้เด้อ จะบอก แพรหั่นอันนี้ แพรหั่นสตอเป็นครึ่งนะ ให้ดู เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นเม็ดๆแล้วมันแบบ มันไม่เข้าเนื้อเข้าน้ำพี่น้อง มากินข้าวกับแพรพี่น้อง ตักมา ตักอันนี้มา เอ้ย ตักข้าวมาจ้ะ มา ยำข้าว กุ้ง ใครอยากดูวิธีทำ เลิฟฟู้ดเลยจ้ะ เลิฟฟู้ดบายแพรวา มีพี่คนนึงเนาะ เห็นแพรไอ ส่งยามาให้แพรไปซื้อจ้ะ เดี๋ยวแพรจะไปซื้อไปขอบคุณหลายๆ แต่ต้องไปซื้ออยู่เมืองไทย อยู่นี่ไม่มีขาย แต่เขาไม่ให้ไปซื้อมั่วซั่วอยู่นี่นะ แต่ว่าแพรก็ไม่ได้แบบไอล่ำแบบไม่ได้เป็นไอเรื้อรังหรืออะไรนะทุกคน ไอเพราะว่าอากาศเราแบบบางทีคอมันแห้ง ไม่พูดมากเลยไหมวันเนี้ย ได้ใช่ไหม อร่อย ไม่ได้กินนานแล้วพี่น้อง ส่วนนี่บอกตามตรงว่า ขโมยลักเพื่อนมา เพื่อนสาวเป็นคนขอนแก่นจ้ะ มาดามปุ้ย มาดามผีบ้า นางเป็นคนทำกับข้าวเก่ง ทำข้าวอร่อย แล้วที่นี่เวลา สมัยก่อนตอนนางไม่มีลูกน้อยอะ ก็เจอกันบ่อยว่ะ ทำกับข้าวกิน นางเป็นคนทำเอง เป็นคนซื้ออย่างเงี้ย เองก็มีแบบว่า กำลังทรัพย์เนาะ นางมีเวลา นางก็ทำ เองก็ไปกินด้วยกันอะไรเงี้ยนะ นางทำให้กิน แพรก็เลยติดใจ แพรก็ถามว่าใส่อะไรเด้งอะไรเงี้ย นางก็สอนจ้ะ หลังจากนั้นแพรก็จำมาทำ ซึ่งอร่อย ไอ้ผัดใส่พริกแกงแพรก็ชอบนะ แต่อย่างนี้แพรก็ชอบจ้ะ แล้วมันก็ไม่ได้หาเครื่องยากด้วย เรื่อง หาของง่าย ถามว่ากินสะตอนี่ผัวจะไม่เหม็นเนี่ย เหม็นจ้ะ แต่นานๆกินทีก็ไม่เป็นไรดอก แต่ก็แปรงฟันดีๆ ล้างบ้วนปากเอาจักสองรอบเด้อ บ้วนวันเดียวก็ไม่หายเด้อ บ้วนคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าก็บ้วนอีกเด้อ อร่อย อย่างเดียวกับข้าวอย่างเดียวพอ เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องกินมาก แพรยังไปทำงานอยู่เนาะทุกคน เบลเยียมก็สถานการณ์กำลังเริ่มแย่แล้วจ้ะ แต่ว่าแพรก็ยังออกไปทำงานอยู่ แต่แพรไม่ได้ไปเจอคนอะไรมากมาย อย่างร้านอาหารอะไรเงี้ย คือเขาปิดหมดเลย ที่ที่มีคนเยอะๆอะ ปิดหมดเลย แต่ตรงที่แพรทำงานเนาะ จริงเดือนหน้า เดือนเนี่ย ใช่ เดือนมีนา อาทิตย์หน้า จริงๆ แพรต้องออกไปอยู่หน้าร้านแหละ เพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันเริ่มดี แพรต้องไปออกไปแบบว่า ไปอยู่ตรงที่มันมีลูกค้าเยอะๆ นั่นแหละ แพรถึงได้บอกทุกคนว่าแพรอาจจะได้หยุดงานอะไรเงี้ย พอดีนายเปลี่ยนใจจ้ะ เพราะว่า ตรงข้างหลังตรงที่ปลูกเนาะ ตรงที่เป็นงานเบื้องหลังมานะ ที่แบบไม่มีลูกค้าเข้ามายุ่งวุ่นวายอะไรเงี้ย จริงถ้าแพรออกไปอยู่ข้างหน้าปุ๊บ พวกคนงานโปแลนด์น่ะ มันก็จะมาทำจ้ะ คนงานที่มาจากต่างประเทศ มาจากโปแลนด์อะไรเงี้ย มันก็จะมาทำประมาณ 3-4 เดือน จนกว่าหน้าร้านจะหายยุ่งใช่ไหมล่ะ แล้วแพรก็ถึงจะต้องกลับเข้าไปช่วยเขาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลย แพรไม่ได้ออกไปอยู่ข้างหน้าร้านจ้ะ เพราะว่าเขาปิดชายแดนเนาะ ปิดไม่ให้ ประเทศไหนก็ไม่ให้เข้าเลย รถบัสก็ไม่วิ่งค่ะ ที่จะมาเนี่ย นายก็เลยบอกว่างั้นก็ให้แพรอยู่นี่แหละ ช่วยปลูกไปก่อน เพราะว่าเวลาปลูก ปลูกกับเครื่องมันไม่ได้ให้หลายคน คือเขาจะไม่อยากให้อยู่แบบที่ที่มีคนหลายๆ คน ซึ่งมันก็เราไม่ได้อยู่หลายๆ คนจ้ะ ก็เลยยังต้องมาไปทำงานอยู่จ้ะ แต่ความเสี่ยงมันก็ไม่ค่อยมีหรอกจ้ะ แต่ว่ายังไงก็ต้องพยายามดูแลตัวเองอะเนาะ แพรก็พยายามดูแลตัวเองอะจ้ะ ถามว่ากลัวไหม กลัวจ้ะ เพราะว่ามันยังไม่มียารักษาเนาะ ตอนนี้ทุกคน ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมา ห่วงลูกจ้ะ ลูกเราไม่ใหญ่เนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเราติดแล้วมันจะมีขั้นตอนอะไรไปจากหลังจากนี้อะไรเงี้ย คิดหลายอย่างอะ ป๋าก็บอกแพรว่าถ้าแพรกลัวน่ะ แพรก็ต้องอยู่บ้าน แพรก็กลัวจ้ะ แต่ว่าแพรก็ สงสารเจ้านายดา เพราะว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อีก 2 อาทิตย์นะ แล้วหาย ถ้า 2 อาทิตย์แล้วกลับมาเป็นปกติ นายก็จะไม่ขาดทุนมากอะ แต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้อีกเป็นเดือน เดือนครึ่ง 2 เดือนเนี่ย ขาดทุนแน่นอน เยอะเลยแหละ เพราะว่าดอกไม้มันก็บาน มันก็เสียไปทุกวันอะ แล้วมันได้แค่ช่วงหน้านี่ที่เรียกว่าอะไร ที่มันได้ขายเนี่ย ขายแบบดีๆ ช่วงหน้าร้อนอะ ก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปจ้ะ ตอนนี้คนในยุโรปเนี่ยเสียชีวิตมากกว่าคนจีน ประเทศจีนที่เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหม ตอนนี้คนเสียชีวิตยังไม่หลายเท่าคนยุโรปรวมกันเลย อิตาลีเสียทุกวันมา 200-300 คน เบลเยียมก็ติดเชื้อเพิ่มอีกอ่ะ วันละเป็น 100 200 จ้ะ แต่ว่ามันยังไม่มีคนถึงขั้นแบบเสียชีวิต หลาย ตอนนี้ถึงตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 5 คนเนาะ หลายคนจึงสงสัยแพ้กับข้าวอย่างเดียวก็กินได้เนาะกินง่ายนะ กินได้แต่ถ้าแพ้ชอบนะ มันจะมีกับข้าวตั้งหลายอย่าง แต่ถ้าไปกินอันไหนอร่อยก็จะกินอันนั้นแหละจ้ะ ถ้าไม่กินไม่ชอบกินหลายอย่าง โดยเฉพาะ ถ้า เหนื่อยๆมาจะให้มาทำกับข้าวหลายๆอย่างมันไม่ไหวแล้วก็เหนื่อย แล้วนี่ก็ปลูกดอกไม้หมดวันจ้ะ นี่ไม่มีสั่งเลย แม้แต่ถาดเดียว ลูกค้าที่ส่งของ ประจำเนาะ ก็โทรมาบอกแล้วว่า อาทิตย์นี้ก็ไม่มีออเดอร์เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เนาะ ทุกคนต้องระวังตัวให้มากที่สุด แต่ลงตลาดมีคนไปเดินเลยจ้ะ นับปิ๊บ คำสุดท้าย อร่อย เจริญอาหารไหม คิดเห็นเจ้านายอยู่จ้ะ แกเจ็บหนักแน่ ถ้าว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นง่ายนะ ไปละ ไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแพรวาเนาะ ใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันจ้ะ ผ่านไป ไปเลยจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ